กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปานีสาวลาวเนาะมื้อนี้น้องปานีก็สิพาทุกคนมาตกกาเนาะ อยู่นาน้องปานีเนาะ เฮากะ มาตกกากับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะอันนี้ก็สิเป็นตากาน้องปานีอันนี้ก็เป็นข้าวปลูกน้องปานี เฮาก็ได้คาดไทยไว้เรียบร้อยเลยเนาะเพราะว่าตอนคาดไทยให้น้องปานีบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่าขึ้นไปเอาข้าวปลูกแล้วก็ลงมาเนาะบัดนี้ แล้วก็เฮาก็สิพาไปเบิ่งไปชมเลยเนาะการ หว่านกล้าของน้องปานี น้องตอนนี้ยายก็ลงมาเลยเนาะสิมาหว่านกล้าบัดนี้ ก็สิมีบ่มีมือกล้องจับให้น้องปานีเนาะบัดนี้ ขาตั้งกล้องก็บ่มี เฮาก็มาเบิ่งมาชมกันเลยเนาะ วิธีการอันหว่านข้าว ยายเพิ่นก็ได้อัน ตักข้าวใส่อัน กระต่าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่อันนี้ก็จะเป็นตากล้าน้องปานีที่สิหว่านเนาะ ผู้ ตาเพิ่นก็ ป้านคันนาอยู่งกๆเนาะอันนี้ก็เป็นก้าที่น้องปานีหว่านแล้ว แม่ใหญ่หว่าน ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็แห้งเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องหว่านนี่นะฝนตก นี่ แล้วก็ ไปหว่านก้ายายก็สิหว่านก้าเนาะ
สบายดียายก็สิหว่านกล้าแล้วบัดนี้
<laughs>
ได้ตาที่หนึ่งกับตาที่สองเริ่มเข้า ฝากติด ฝากติดตามน้องสาวปานีนี่เด้อ
ยายเพิ่นก็ เริ่มหว่านแล้วเนาะน้องปานีก็อยากหว่านเพื่อนพี่น้องบ่มีมือกล้อง ผู้ทางผู้ก็เป็นพี่น้องน้องปานีแหละเนาะนี่เพิ่นก็มาหว่านก้าเพิ่นเนาะ ฝนตกได้สากกะ ไผก็มาหว่านแหล้วเนาะพ่อพี่น้องค่ะเด้เพิ่นกำลังเตรียมอัน ใส่ตีนของตีนไข่ไทยเนาะเพิ่นก็สิ ตกก้าคือกัน ยายก็ได้หว่านไปหว่านไปเนาะพ่อพี่น้อง บรรยากาศก็สีครึมๆเนาะ งามบรรยากาศก็
คน คนกระตกบ่ทั่วไปได้ รักสามสิบห้าก็บ่มี
ฝนตกกับบ่ทั่วแล้วค่ะสิหาก็บ่มีทางบ้านน้องปานีก็บ้านห้วยยางก็แห้งๆพ่อพี่น้องเอ้ย ทางนาน้องปานีก็มีเนาะมึงได้น้ำจนพี่เมื่อวานนี่บ่ได้มีน้ำจักดีมามื้อนี้เต็ม ยายเพิ่นก็หว่านไปหว่านไปเรื่อยๆ น้องขอให้น้องตอนนี้น้องปานีก็สิไปสอยยายเนาะไปสอยยายหว่านกาสิลองหว่านกาครั้งแรกเนาะพี่น้อง หว่านแต่ละปีก็บ่แล้วมือ ยัน ยายนะ พอบ่มีอีกกระตาหนึง ขาสั่นแขนสั่นเลยเนาะ ถึงให้แล้วเราผ่านก้าวะเอ้าจ้ะ
เจ้าก็ลงทางแคมมันติ
เอาเบื้องขา
หลับเขาก็จะมาหวานก้า
เล่นเล่นไปจะถึง
เอาไว้ไปไกลๆ ฝึกยาวๆไกลๆพูน จื่อเด้อ
แล้วตอนนี้ก็เฮียน
เอาเฮียนหวาน
หวานกะ หวานก้ากับ
หวาน
มีมีชื่อดอก
หวานขาทางกลางเอ้าบ่จื่อมันก็ โหมเบิดเด้
ฝึกไปไกลๆส่งไกลๆบ่อยาไปแขนมันไปกลางอย่ามาลงเด้ออีหยัง
ฝึกเข้ากลางมันเออ จื่อ โอ้น้องก็บ่ได้ใช้ชงน้องก็ได้ กุ๊ก
มีแต่คนยายเลี้ยงเนาะ
อยู่ก็ข้ออยู่ก็ข้อ มึงบ่หนาวบ่นาง
ไปนะหันหัน นี่ ไปมันอย่างไปทางจ้า
ย่างแคมมันหวานเข้ากลาง
ใช่
อืม
ออกไปเนาะ
ฝึกไปไกลๆให้มันวาไปหน่อยเข่าหันอย่าให้มันอยู่เป็นหมู่ ฝึกเข่ากลางมัน
สิเป็นอะไรเด้มึงสิโฮมบ่กะเอ้ย
โฮมดอกค่ะ
ห้าม
ป้านางมันไปลิ้นน้ำ
หวานก้าบ่เห็นเข้ามันเป็นหวาน
บ่เห็นก็จื้อแลลองตัวไป
อย่าให้ใช่ร้ายแขนมันทำฝึกกลางมันสิ
ฝึกเข้ากลางมัน ฝึกไกลๆโลดมือน่ะ
ขาสั่นแขนสั่นเลยเนาะบรรยากาศก็ดีดีเพื่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้
อย่าเอาใส่แขนมัน
อะไรบ่ได้ใส่
สิตีกันในตะกร้าแหละมัน
กลางมัน
จะสิรอดหรือบ่รอดเพื่อนพี่น้อง หวานก้าแบบบ่เป็นพงน้องปานนี้หวานบ่เป็น
ไปเปลี่ยนให้ยาย
ไปเปลี่ยนให้ยายแล้วเพื่อนพี่น้องจะได้โฮมกันแบบว้าวเต้าในโลกก้าแบบหัวโหลนเลยเนาะพวกเราก็สิเปลี่ยนยาย
สิบ่วิดมืออีแม่อีกแล้ว อู้ ไปยู่ลอยพอ อู้พ่อใหญ่กะ
มาพี่ เนาะพ่อแม่พี่น้องน้องปานี้ก็หวานกล้ากับบ่วิดมือยายเนาะยายบ่พอใจนะยายอันเข้าโฮมเลยน้องปานี้ก็สิไปอันยู่ล้ออันไปถมคันนาเนาะสวยพ่อใหญ่เนาะ
น้ำขาด
น้ำขาด
จะหน่อยไปหากุจิหล่อมากินเพนนะนาง
พูดเดี๋ยวนี้
กุดระบ่ห้ามได้บ่ โทรศัพท์เจ้าอยู่ก็ข้อผู้
ตาเพิ่นก็เอาดินใส่ล้อแล้วก็โยกไปถมพุ่นเนาะ
นี่ วันคันขาดผู้ ทางนั้นก็ฮักกะหันตีนรถเพิ่นก็สิไถตะกร้าคือกัน
เอ้าฝนตกเนาะไผก็ออกมาเลยเนาะ ไปวะ หน้าเพิ่นก็อยู่ข้างๆแล้วยังบ่ได้ไถคนหุดกับมันอันบ้านกล้าเลยเนาะรุ่นเท่
พ่อใหญ่เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงหลานสี่คนห้าคนก็ใหญ่นี่
ต่อคนนั้นต่อคนนี้ก็มีแต่คนบ่มีแม่มีพ่อ
บ่มีผู้เฮ็ดเนาะ
เขาก็บ่ได้ผัวแฮงบ่มีคนเฮ็ดนาพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ขี้เฮ็ดสิใช่ ถ้าไฟสิพาเฮ็ด
นี่
เลี้ยงแต่ เอื้อยมือกล้องสิเนาะจนมาฮอดน้องปานนี้แล้วก็น้องน้องปานนี้แล้วก็ น้องเอี่ยวอีกแล้วก็
สี่คนห้าคน มีแต่หลาน
ทางไหนพ่อ
ทอกจะนี่แหละ คันขาดเนาะเออ เออ เออ ถอยออกมา ไปชวนมาอีก
ผู้ยายเพิ่นก็หวานคนเดียวเพิ่นเด้ เปลี่ยนเปลี่ยนกะ
แฮงอยู่ว่าฝนหรือฝน
ธรรมชาติก็งามงามเลยเนาะเอ้ยทางหน้าน้องคนนี้ก็ได้ เอ้ยเพิ่นก็ถือกล้องมือเดียวพ่อพี่น้องน้องก็กระเดี่ยวกระเดี่ยวบ่มีไผอุ้ม บ่มีไผอุ้มให้น้องออยให้เนาะ
จัก
บ่ได้ลักเอาปลาบ่
จักหน่อย
ย่างเป็นยังไงหาปีแล้วก็ยังบ่ได้ย่างอยู่ในแอวอยู่
โอ้
จักหน่อยใช้น้องปานีไทยหุดนะน้ำอ้าย
เจ๊ดิตา
สิไปเบิ่ง
ตา ไปเป็นนะ
อืมบ่ลองบ่ฮู้
บ่ลองบ่ฮู้เนาะไปน้องดิด ได้สิตายหรือสิรอดเนาะ บ่ตายยายว่ะยายว่าบ่ตายเสียสีมือหลานหั้นนะ เยี่ยม อันนี้ก็ตะกร้า อันนี้ก็ตะกร้าเนาะพ่อพี่น้องหว่านแต่ละปี
เฮ็ดหลายหั้นบ่ได้ข้าวหลาย บ่มีปุ๋ยใส่ <laughs> งบประมาณเฮ็ดตามพุ่นตาม
ใส่แตะพุ่น
ใส่แต่พุ่นคอกเฮา
ปุ๋ยก็ใส่บลายคือเขาเขาใส่เป็นอะไรเนาะ
ปุ๋ยเฮาก็บ่มี เพราะว่าก็บ่ได้หาเงินแบบใด
อันนี้ก็เป็นรอบที่สองเนาะพ่อพี่น้อง
ละ
เริ่มไปเลย
อ่ะเล่นเล่น
นี่หลอกมันแข็งแรงอยู่
เฮ็ด
กล้าเนาะ หว่านอยู่คนเดียวแวดแวดเพราะว่าน้องปานีหว่านเป็นหั้นนะหว่านกล้าบ่มีน้ำเพิ่นย้านแบบ มันโฮมหั้นนะพ่อแม่น้องเพิ่นก็เลยหว่านเอง <laughs> น้องก็สิได้คน ดินซอยตานี่แหละ
ไปโอ้ย
รู้ว่าแล้วกบเดือ แช่ก็แช่และน้ำบ่อึดบ่อยากแหละ กูบ่แช่หัวมันเลยข้านยอ ข้านยอลบไปลบมานะ แช่ไว้นี่
ใกล้สิเต็มแล้ว
แล้วแล้วแม่ นะ
บ่แล้ว
ใครจะไปหลับเอาน้ำจะบ่
ลักเอาแล้วเฮ้ย
น้ำเทวดา
น้ำเทวดาได้
น้ำเหี่ยวเทวดาก็ว่าหมูหลัก
เทวดาเนี่ย
ของเจ้าหาบ่ไทยไว้
ก็เสียกคอยเจ้าบุไทยเอามันก็
ก็สิเปลี่ยนพ่อใหญ่ซ้อน
ตอนนี้ก็สิเปลี่ยน ตาเนาะไป สิเปลี่ยน อ่ะ แล้วก็นี่วิธี จัดการเอง
พ่อใหญ่ก็เมื่อยเลยเพิ่นก็หยุด ผู้พี่น้องก็เอ้ยน้องตัวเองเบิด สปานีเพิ่นก็ชวนเพิ่นก็เปลี่ยนกัน
ที่สวาดระวังโลก
แล้วว่าเฮาแย่งน้ำเหรอ ไอ้หยิบแย่งน้ำ
<laughs> แท้คันนาเพิ่นบ่ขาด
โอ้ยละโอ้ยกับ ป้านได้ของแมว
บ่ หักแล้ว ไปที
ให้มันเถิก
พอเลย
ขังไปทอดผูก
ใช่หันแล้วเดี๋ยวเราก็เหยียบลง
เต็มไม่ใช่
เออ
เต็มแล้วหนักเนี่ยกว่า
โอ้ยแดดออกแล้วเนาะบัดนี้ <laughs> เสื้อแขนสั้นจงแขนสั้น ฝนสิตกอีกแล้วนี่เนาะ คันนาขาดแล้วน้ำบ่มีจักดีให้นี่
ตอนนี้แม่ใหญ่ก็หวานก้าสิแล้วแล้วเนาะเพิ่นก็ครึ่งเลย
เอาเสียงยัง
เสียงรถเขาก็มาดุดนาเนาะ
เสียงรถ ปาโธ่ ฟู เฮ้า
แม่ใหญ่เพิ่นก็หวานเข้ามาสิแล้วเลยเนาะ
ยังอีกประมาณสองตา
ยังอีกประมาณสองตาก็แล้วเลยเนาะพ่อแม่น้อง ได้ทางผีแม่ อืม ว่ายไปเรื่อยๆเนาะ จึงสิแล้วเลย แล้วแล้วบัดนี้ ยายว่าแล้วก็แล้วเนาะ วิถีชีวิตของน้องปันนี อยู่น้ำตายาย นี่ พอแล้วบ่แม่ อันนี้ก็แล้วแล้วเนาะหวานแล้วเลย
ว่านฉันจนมันเบิด ที่จงเนี่ยยังก่อน
ครับสบายดีแล้วแล้วลูกเอ๋ยบัด
อือฮะ
ให้มีผู้ติดตามช่องสาวปานีเนี่ยเด้อยายเลี้ยงหลาน สวัสดีสบายดี
ปานนี้ยายก็หวานแล้วไปสี่ชิมห้อยเลยเนาะพ่อพี่น้อง และตอนนี้ก็ยายกับเพิ่นก็เสียหยาน้ำเนาะน้องวันนี้มาให้มาหน้ากะ เฮ็ดเวียกได้หลายอย่างอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ใกล้สิเซาะสิเซ็งแล้วเนาะน้องวันนี้ก็ สิได้ไปเฮียนแล้วบัดนี้ สิฮอดมื้อเซ็งเลย มาหน้ากะวันอาทิตย์วันเสาร์ก็เฮ็ดให้มันคุ้มพ่อแม่พี่น้องเวียกในนาเนาะตอนนี้ยายก็เสียหญ้า หญ้าน้ำเนาะ นี่
คันนาไปก็บ่ได้
น้องวันนี้ก็แสนเกิบนี่ ยายก็เสียหญ้าน้ำ ยามอะ น้ำอันปลาดุงเด้พ่อพี่น้อง
มันอยู่ในคันนาไปก็บ่ได้ แต่เบิดเช่นยายจะเฮ็ดได้แหละ
ผู้น้ำก็บักหลายๆนี่
คันนาก็โหก
ทางผูกกับป้านคันนาเนาะ เป็นพี่น้องน้องปานีเองนะพี่น้อง
น้าบ่าว
นานาบ่าวห้องเขานาบ่าวเนาะ ลูก น้องของแม่ใหญ่ น้องสาวเรา
เฮ็ดก็หกลูกเอ้ยนี่
ตอนนี้ก็สิเปลี่ยนยายเนาะเสียพ่อพี่น้องเอ้ย
พาลูกพาเต้าเฮ็ด
เนี่ย
บัดเบิดตาเบิดยายแหละ เฮียนไว้ให้หลาน เพื่อสิจับ มรดกของแม่ใหญ่ต่อไป คันบ่เฮียนก็บ่เป็นเฮ็ด
ยังไม่ได้กินข้าว นามันก็หลายหลายเพิ่นมื้อนี้อาจารย์ก็ให้ไปโรงเรียนไว้เอ่ย มื้อนี้วันศุกร์เนาะ อาจารย์บอกให้ไปรวม บ่ได้ไปซ้ำ วันจันทร์พุ่นแหละเพิ่นสิลงมารวม
พูดไปทางพูดหรือจะมา
สุดเลย
ต่อขั้นน่ะเลย อันฝนตกเมื่อวานนี่ก็มีน้ำเบิดผู้ให้ได้นี่
หน้าทำเป็นหน้าลูกนะแม่
เพิ่นก็ช่วยแม่เพื่อได้ไปเช็งก็ได้หลายเติบ
ใจฮอดเลยเด้
อยู่ทางหลัง
ไอ้เพิ่นก็สิไถนาเนาะพ่อพี่น้อง เฮาก็สิมาซอยไถเนาะบ่ฮู้สิเป็นจั่งใดน้องปานนี้ก็บ่เคยไถปานใดแบบนาไถหุด หว่านกล้านี่เนาะ เฮาก็มาเบิ่งไปชมกันได้เนาะ
อ่าตอนนี้ก็มาเบิ่งน้องปานีเนาะ เป็นกำลังเฮียนไถนาพี่น้อง
เล็งเนี่ย
เร่งขึ้นแน่ในมือทางนี้ เร่ง ไถนาบ้าน
เอาไว้เอาไว้เอาไว้เอา
เร่งมันบ้าน อ่าพี่น้องวันนี้เพิ่นก็เฮียนไถเลย สิเป็น มาเบิ่งมาชมแล้วกันพี่น้อง ไถแล้วไถแล้ว ก็พอได้อยู่
แม่กลับบ้านได้บ่ดิเบิ่งนี่บ่ กลับบ้านได้บ่ดิ
เลี้ยวซ้าย
อ๋อ
กำกำกำ
ทางซ้ายสั้นมาทางนี้เออ
เออเออ จังสั้นแหละจังสั้นแหละ
พอพอ
ไปเออ ไป คอยเร่งขึ้นตักตักเออ โอ้ยสิผ่านอยู่บ่ดีนะ น้องปานี้ไปกะเฮียนไทยนาช่อยอ้ายเนาะ <laughs> เพิ่นก็ ยังบ่ทันได้เป็นคัก เกิดสิได้ลอง ป้าไปซื้อ เออ
เอาไปตามให้เที่ยวตลอดแล้ว เพราะเขาไม่ได้เลย เออ
เออ
เว้นจับมันนี่ก่อน
มันสิฮอดแล้วก็กำ <laughs> เออพอ เออก้มลงแน่ เออ
เอาเป็นนะ
สิได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากติดตามเด้อเป็นกำลังใจให้สาวปานีเด้อ
เชื่อไทยกัน ไทยแบบเป็น
ผู้ที่เบิ่งที่ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหน่เด้อ มื้อนี้ก็ฝนตกเพิ่นก็เลยออกมาไถนาเฮียนไถนาช่วยอ้าย
ยังเบิ่งใส่บอก
พอได้อยู่เพิ่นว่า กำแห้งๆแน่เออโอเคพอละเออ เออ
เจอหน้าได้เว้ย เป็นแล้วที่หาเป็นยาก
เอาเนาะเพิ่นก็เลย ก็เริ่มไถได้หลายคลองเลย เออ เออให้มันชื่อเลย ว้าย สิว่ากี่แตกเงียบใหญ่เลย ยู่เขามัน เออ
โอ้ยอีกเด้อ
เออ
เออโอ้ยกระยาเนาะอันเห็นหรอก
เอ
ตามมานี่
อกำ ระวังรถเตะปะ
กำปะ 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 เออ
เออให้ได้อายมันก็สอนบอกเออ
ได้มานี่
ไปเออ
ลูกยูเขามาจะทำเนี่ย ยูเขามา อยู่มาพี่จะกำยังว่าหัน เออคนต้องกำนะ
เออ จะไปกำได้ไหมเนี่ย
อ่า ยูเขามันอะไรมันปีน กำมันก็หนีไปเรื่อยๆเลย
ทำตรงนี้บ่
บ่บ่ต้องกำยู่เขามัน เอายู่เขามันซื่อ
เอออยู่เข้า ข้ามบ่ เอามาต้องพร้อมไหม
ถึกไปก็
ดูกระยาไปรถ
กำทางไหนเลยค่ะ
บัดสิเลี้ยวกับกำทางซ้ายเจ้ากับบ่เผากำคะแนนมันออกแต่คล้องเจ้าก็ยู่ไปซื่อยู่เขามัน เออยู่เขาแล้วก็ข่มลง ยู่เขามัน อย่าเผากำ กำบัดนี้ ไปเออกำอีกบัดนี้กำแห้งๆ เออ ไปเรื่อยๆ
ไทยนะไทยนะมาถึงค่ะ โอ้น่าหอยเนาะไทยนะ ไทยนะไป เกี่ยวกับพัน
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไป ถูกไปจอด
เก็บกลับทางนี้บ่ พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันยากตายนะเอามา กระไทยอยู่หูพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องปานนี้บ่ไหวมานั่งห่ม พ่อแม่พี่น้อง ไทยหน้าเกือบบ่รอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนหาก็แบบ ไทยเนาะไทยแบบไห้แบบนี้นะแบบไห้น้อยๆแน่ๆน้องปานีไทยเป็นอันนี้แบบมันรู้สึกแบบจักบันไดเนาะ เกือบบ่รอด <laughs> น้องพ่อแม่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายน้องปานีก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปานีเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องปานีสาวลาวสบายดีบ๊ายบาย